นะ ผ่านมาตลาดนึงแล้ว ตลาดนี้ไม่พลาดแน่เลยต้องมีแน่เลยหน่อไม้ ตามล่าหาหน่อไม้วันนี้จะเอากลับไปกินกรุงเทพ ตลาดหนองสองห้องนะ อำเภอหนองสองห้อง ไม่น่าพลาดครับตลาดนี้ ใหญ่เลย นู่น ถึงนู่นตั้งแต่นู่น นี่ โอ้โห เดินเข้ามาหอมทุเรียนก่อนเลย โอ้5 โล 100นี่หมอนทองหมอนทองโล90
นี่ฉันแข็งแข็ง
มังคุด โอ้โหของเยอะเลยอ่ะ โอ้ ตลาดใหญ่เกิน
นะของนี้เน็ตเลย
จะเดินหมดไหมเนี่ย ปลาเผา เผาปลาทู ปลาสลิดแดดเดียว กุ้งทอด มังคุด3 โล 80ช่วงนี้ ผลไม้ถูก มังคุดแก้วมังกรนี่ถูกเลยอะ แต่วันนี้จะหาหน่อไม้ได้ไหม เมื่อกี้ที่บ้านไผ่หาไม่ได้ อันนี้มันหนองสองห้องอ่ะดูที่จะเจอไหมหน่อไม้
คือบ่เป็นตามี
ยำปูม้า ผัดไทย ก็น่ากินเลยผัดไทย
หมดเลยบ่ครับ
พริกน่ากินอย่างนั้นเลย น่าจะฟาวอีกละมั้งเนี่ย โอ้มันมีแต่ของกินสำเร็จรูปอ่ะ สงสัยจะอดอีกแล้ว วันที่ไม่กลับก็ดันเจอเยอะซะด้วยนะหน่อไม้ พอวันจะกลับ2 ตลาดแล้วนี้ ไม่มีเลย แต่ถ้าไม่พลาดเลยคือทุเรียนนะ มีทุกตลาด น่าจะชวดแล้วล่ะ หน่อไม้หน่อไม้ ไม่มีอ่ะแต่ผลไม้เยอะจังเลย อุ้ย เงาะ เงาะเงาะคนจะกินเงาะไปไหนแล้วล่ะ หาหน่อไม้ไม่มี ไม่มีหน่อไม้ อันนี้เห็ดเห็ด เห็ดมี
ก็กินที่เราเลยมาถาม
ไม่มี ครบหนึ่งรอบไม่เจอเลย โอ้โหตลาดใหญ่มากนะครับวัน เย็นวันเสาร์